Fail. Fail in a bank with the words from the box. Fail in a bank with the words from the box. Fail in a bank with the words from the box. So, you should know the meaning of the words. When you know the definitions or the meanings of the words, you can put these English words correctly. in the bank, in the banks, in the banks. That is why he is honored and considered English for c a b i t a l i s t o okay, k a t e r เปิดไปดูที่หน้าคำสาบนะครับอย่าเมอร์ดูแต่ภาษาอังกฤษย่าเมอร์ยาเมอร์ยาเมอร์จิ้มภาษาอังกฤษใช้นิ้วจิ้มตาไปเลยเ<ม>ดิมงบอทเทิลขวด B O W T L E bottle ขวดโยตามเสียงดังฟังชัดอย่าเมอเดิมบอทเข้าขวด B O W T L E bottle ขวดเดิมบอทเข้ากวาด B O W T L E bottle ขวดสองตีนกระป๋อง T I N T กระป๋องสองตีนกระป๋อง T I N T กระป๋องอย่าเมอเทีนเทีนเทียนเทียะ สองถินกระป๋อง T I N องสมบอลถ้วยชาม B O W L บอ w ถ้วยชามบอลถ้วยชาม B O W L บอถ้วยชามบอลถ้วยชาม B O W ถ้วยชามสี่แกาสแก้วอ่านว่าแก๊สหรือแกาสก็ได้แก๊สเป็นสำเนียงอเมริกาก๊สเป็นสำเนียงผู้ดีอังเกดสี่แกาสแก้ว S class ว G l a s s T L A S G l a s s l a s s T L A S l a s s ถ้า box กอง O box กอง box กอง O A box กอง box กอ O กองหกข้ถ้วย G O P ครัวถ้วยครับถ้วย G O P ครับถ้วยครับถ้วย G O P ครับถ้วยจเพสเชน โดอตันยาเบอรจพชเชนแจดพีชเชนพชเชนปปดแพรชจานปปดแพรชจานปาพแดแพรชจานเก้าอกน้ำเบอ Cow ink Number Cow Inc. Number Say Price Cow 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 Say Price Cow

เสพามี่ตาเจนผงซักฟอ d e t e r e n t n i a เจนผงซัฟอเสสามนิตเจผงซักฟอก d t e r e n t nita เจนผงซักฟอกเศษดื่มเดิมเศษดื่มเดิมอยาเบิ่งปาเซษดื่มเดิมหน้าต่อไป ดูจิ้มตามไม่ได้อังเกตเผ้าออเรนจูสน้ำผลไม้น้ำส้มเซพาออเรนจ์จูสน้ำส้ม O R E N G E J U ออเรนจสน้ำส้มเออเรนจูสน้ำส้ม น้ำส้มเสบอกแบรดขนมปัง B I E A D เบดขนมปังเบคขนมปัง B I E A D เบดขนมปังเสบกเบรดขนมปัง B I E A D เบดขนมปังเสดบอชเซอร์เบแดดบอชเซอร์ สิจ็ดบอร์เออ B O U G H T บอซื้อสิฟูดอาหาร F W O D ฟูดอาหารฟูดอาหาร F W O D ฟูดอาหารฟูดอาหาร F W O D ฟูดอาหารสิบเก้าแก้ไ T A V ให้แก้ไให้แกไ้เยสิบ water น้ำ w a t e r น้ำ W A T E R วอเทน้ำ W A T E R วอเทน้ำ W A T E R รน้ำยี่สิบแปดไออลน้ำมัน O I L ไอลน้ำมัน O I L น้ำมัน O I L อลน้ำมัน O I L อเน้ำมโอเคไปดูแบบประทานข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่ง There i s some in k มีน้ำมึกบางจำนวน in the ข้อที่หนึ่งตอบอะไร It's hell น้ำมึกอยู่ที่ไหนอาห่าวไล่ตรงกรอบสี่เหลี่ยมกอ่อนเดียมจอด b o w t l เพดีอ e bottle ขวด b o ดับเพดีอ่าว e bottle ขวดจอดคำแปลไป b o ดับเพดี e bottle ขวดต่อไป ทีไอแอนทกระปงทีอนกระปอกงต่อไป b o w l บ b o w อลชาม b o w l บชาม B O โบชามต่อไป g l a w s a กาสอาก G.R.E. ับแกจอดต่อไป B.O.S. m อส B.O.S. มอส B.O.S. อสกอต่อไป C.O.P. ครับช่วย C.O.P. ครับช่วย C.O.P. ครับช่วยกอบสีเรียบหน้า เขียนครับแปลลงไปต่อไป P I E C E p a c e c h a n P I E C E p a c e c h a n P I E C E Page c h a n ต่อไป P L A T E p a c e ทาน P L A T E p a c e ทาน P L A T E p a c e ทานเอาใหม่ไม่ทานบอก ในก string, ่อบสีเิียมจอดครัแปด B O B O ดอก์ขวด B O w t l e bottle ขวด B O W T l E b o t t l ทขวดต่อไป T I N T ีกระป๋อง T I N T กระป๋อง T I N T กระป๋องต่อไป B O w l b o ั l โาม B O W L B O W L ชาต่อไป G L A W S กาก G L A W S กาก G L A W S กากต่อไป B O S Box ก O M B O S Box ก O M B O S Box กล M ต่อไป C O P ครับถ้วย C O P ครับถ้อย C O P ครับถ้วยต่อไป P I E C E P S Change P I E C E P S c h a n e P I E C E P S Change ต่อไป P R A T E P S จาน P R A T E P a S จาน P R A T E P a S จานต่อไป B.O. w ับเพ t ี .L.E. อเท่าขวดดูตามย่ามาเซคนสอนอุตสาห์ตั้งใจสอนคนเรียนให้กำลังใจหน่อยคนสอนก็ตั้งใจสอนเต็มที่เลย B.O. w ับเพ t ี .L.E. อเท่าขวด B.O. w ับเพ t ี .L.E. อเท่าขวด B.O. w ับเพ t ี .L.E. อเท่าขวดเนื้อต่อไป .T.I.N. ทินกระป๋อง TIN กระป๋อง TIN กระป๋องต่อไป BOWL โบชาม BOWL โบชาม BOWL โบชามต่อไป GLAWS แก้ว GLAWS แก้ว GLAWS แก้วต่อไป BOS บอสกง b o X MOS ก่อน b o X MOS ก่อนต่อไป c o P ครับช่วย c o P ครับช่วย c o P ครับช่วยต่อไป PIECES P c E n PIECES P c E n PIECES P c E n ต่อไป P.R.A.T.E. แพสจัน P.R.A.T.E. แพสจัน P.R.A.T.E. แพสจันต่อไปข้อที่หนึ่งอเคล t b b h is n k มีบึกบางจำนวนอินเดอร์ตอบอะไรินึเบิกบ้านคูณนะอยู่ในกระป๋องควดขวดเอเคตอบไป ด่เอ็สามเอ็กเมือกจำบายจำนอนเอ็นดาอยู่ในเมือกอยู่ในอะไรคับขาดท้วยเมือกอยู่ในถ้วยคุณจะเกดบเมืกยังไงต่อไปบัตเท่าขวดเอาบัตเทมาตอบแล้วขีดค่าทิ้ง เอาบัตรเท่ามาตอบแล้วคิดค่าทิ้งเอาบัตเท่ามาตอบแล้วคิค่าทิง้งเจ็นเพราะที่เด็กอ่าน้อมกัน t h e r e is some ink i n in the bottle เมือบจบางจำนอนอยู่ในขวด t h e r e is some ink i n the bottle เมือบจบางจำนอนอยู่ในขวด There is some ink There is some ink in the bottle in the bottle มีบมึกบางอยู่ในขวดมีบางวอยู่ในขวด There are some ink There is some ink in the bottle ต่อไปข้อ uh, ที่สอง This is a ba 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 บ้าบ o f r i c e นี่คืออะไรสักอย่างหนึ่งข้าวต่อเป็นอะไรมีคางภาษาอังกฤษ

นี่คือจานข้าวหนึ่งใบนี่คือจานข้าวหนึ่งใบ This is a p a of rice t of rice นี่คือจานข้าวหนึ่งใบนี่คือจานข้าวหนึ่งใบ This is a p a of rice t of rice นี่คือจานข้าวหนึ่งใบนี่คือจานข้าวหใบ the t plate Earthrise อ่านใหม่อ่านใหม่ดีมากต่อไปข้อที่สามหนึ่งตอบอะไรครับถ้วยครับถ้วยสามตอบครับถ้วยสามตอบครับถ้วยหนึ่งสามอาม่ไอฮาร อ่านว่า h a v e เ h e half ก็ได้ถ้าเกิดเน้นเสียงอ่านว่า h a v e ไม่เน้นเสียงอ่านว่า half แต่อ่านว่า h a v e ดีกว่าเพราะครูภาษาอังกฤษหลายคนรู้แค่แบบเดียวนะครับนะเด็กอ่านว่า h a l ถ่าให้เด็กเยนเองหาว่าเด็กํำนียงไม่อหาว่าเด็กผว่ะหาว่าเด็กโกเองครูภาษาอังกฤษบางคนรู้แค่แบบเดียวแล้วก็ไม่ด่าเด็กพ่าโก้นิสัยไม่ดีนะครับนะอ่า ข้อที่สไป May I have, May I have. a บ of coffee please of coffee please ขอด้วยขออนุญาตอนญาตเดี๋ยวนะขอขอกาแฟสักหนึ่งถ้วยได้ไหมครับขอกาแฟสักหนึ่งถ้วยได้ไหมครับ I ม a v e ้หัวส์ e a ่ไอ้หัวส์ e e e ิบกาแ e กช่วยเอากาแฟมาให้สักหนึ่งถ้วยได้ไหมคะเชิญนถ้วยได้ไหมคะแม e ไอ้ห l e ดูเวลาอดดูตาไปด้วยไม่จะได้ฉลาดม I have ัวส์แม e a อ้หัวสอาค e e e กแฟก e ีคนเอากาแฟมาให้ห่ถ้วยได้ไหมคะ กิตซ์มันจะได้ฉลาดแม่ไอเอฟแม่ไอเอฟอ่ะครับเอากาแฟ p e อ่ครบเอากาแฟ p l e a เอากาแฟมาให้สักหนึ่งตู้ได้ไหมคะัเอากาแฟสักหน่้ได้ไคะต่อไปข้ซอผมีใครอ่อาชีเออบีคามเซไอไอฟเฟอ่ะครับเอากาแฟ e พ e p l เพิน่นเสียงโสงมบลสเอา,าไปพอเดอรโดตามเซเอาไปเพาเอาไอาอ่านให้เปนตามแมนแมนแมนหน่อยได้ไหมฮะ <c oughs> เป็นภาษาเป็นภาษาจีนเดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวให้ไปฝึกภาษาจีนคือจะด่าเป็นภาษาจีนเลยถ้าไหนจะอ่านภาษาจีนป่วยแตกอย่างเงี้เอาไหมแมอุ๊กเอาข้อข้อข้อพิมพ์เอาไหมเอาอะไรสิอะดีมากลูกนะจ๊ะต่อไปข้อที่สี่ปาวานตอบอะไรลูก คขที่ไงมาแล้วปราวนตอบเป็นาตอบเป็นอะไรโบชามข้อที่สี่ตอบเป็นโบชามข้อที่สี่ตอบเป็นโบชามข้อที่สี่อ่านบอกการ There is yeah. A พ a l l of c อร r รีออเด t ทอ a ์มีการผ็ดหนึ่งชาม บนโต้แดเอร์อีอบออฟคอรีออดิเทเบิลเมกานเผ็ดหนึ่งชามบอนโต้แดเอร์อีสอบออฟคอรีออดิเทเบิลเแกานเผ็ดหนึ่งชามบอนโตแอลอน ปลาโกมีแกงเผ็ดหนึ่งชามอยู่บนโต๊ะค่ะเก่งมากค่ะอ่าหน้าต่อไปข้อที่ห้าดิน r o g e ฟ p h ดีเจของสัทฟดีเของซั์ฟ้ามันอยู่ตรงไหนอาชิต่อมาอยู่ตร o กองเก่งมากอยู่ตรงบกองอยู่ตรงบกล่อง้อนี้ฮอาไป้อน้ This is a box of ดนี่คอ

พอดีหกอะเลนจูสน้ำน้ำน้ซ้อมตอเป็นอะไรดีอเคียวเค่าหนึ่งตอเป็นอะไรแก้วแก้วเก่งมากลูกนะตอเป็นแก้วพอดีหกตอเป็นาแก้ว ้อี่อกต่อเป็นกาสแก้วข้อที่หกไปเชนดิงเกงอากาศออปอลินจูเธอกำลังดื่มน้ำส้มหนึ่งแก้วเชนดิงเกงอากาศออปอลินจูเธอกำลังดื่มน้ำส้มหนึ่งแก้วเชน ดิงเกงอาการซอฟโอเรนจูสเธอการดื่มน้ำส้มหนึ่งแก้วฮอลี่เจ็ดแบรดขนมปังแบรดขนมปังต่อเป็นอะไรมอสแบรดขนมปังต่อเป็นอะไรโลกเพชครับเพชเชนเก่งมากฮอลี่เจ็ดต่อเป็นเพชเชน

ต่อไปข้อที่8ดง่ายมากให้ลูกกระป๋องมามงต่ออ่าใช่ใช่อนิณาอ่อนานลูก<ล>ดีมากก ต่อไปวันที่8สมาธิดีมากตบเบอ่์ให้ทีตาหน่อยเนี่ยนะนี่คืออุณสมบัติที่เมืองไทยต้องการสวยเก่งฉลา,าดเข้าใจหรือเปล่านะและ้วถ้าสมาธิดีสติดีนะครับนะประเทศเราจะเจริญได้ถ้าเกิดเด็กไทยไม่เป็นโรคออกปัสติกาพียเอเนะครับ À, อ people, oh, mm ่ข hmm. okay. right oh, ้อที่8ง่ายมากให้กระบองมาตอบเป็นลายปตาวานทีนกระป๋องนะจ๊ะข้อที่8ตอบเป็นทีนกระป๋องข้อที่8ตอบเป็นท umm> ีนกระป๋องก็ได้แปดไปไอโบชไอโบชอาทิตาฟูดอาทิตาฟูดชันเซอร์ชันเซอร์อ่านหนึ่งกระป๋อง

อ่าฮะต่อไปข้อที่เก้านะครับนะ <Hey. S 1> ข้อที่เก้าหนึ่งต่อะไรูยโลกวอเทอร์นะ้ <Hey. S 1> ำามได้โูกพาราำมันหมดแล้วก๊สหรือแก๊สละวลกนะก๊สหรือแก๊สก๊สหรือแก๊ส,กสข้อที่เก้า อ่ e นชิแก e ปมีอะการ์สออฟวอเตอร์เธอให้น้ำกั้นแก้วะาว t e ไปชันหนึ่งแก้วชิแก๊ปมีอะการ์สออฟวอเตอร์เธอให้น้ำไปชั้นหนึ่งแก้วชิแปีอการสออยนเอเธอให้น้ำไปชั้นหนึ่งแก้วอ่าเชนอ่านลูก ทีเจมีอจารย์ออเทอรต่อไปเศษตอบเป็นอะไรรูปแอลอแอลน้ำมันแต่มันให้รูปอะไรมากระป๋อเทนเศษตอบทีนกระป๋องเศษตอบทีนกระป๋องเศษตอบทีนกระป๋องไปเศษเดเออัดตอออ นี่คือน้ำมันหนึ่งกระป๋องนี่คือน้ำมันหนึ่งกระป๋อง This is อาทิตย์ออฟออเอลอาทิตย์ออฟออเอลนี่คือน้ำมันหนึ่งกระป๋องนี่คือน้ำมันหนึ่งกระป๋อง This is อาทิตย์ออฟออเอลอาทิตย์ออฟออเอลนี่คือน้ำมันหนึ่งกระป๋องนี่คือน้ำมันหนึ่งกระป๋องโอเคดีมากครับอ่าน